ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับอันนี้เป็นผีอะไรครับ
ผีน้องบอง
ผีนะผีน้องบอง
ใช่
เป็นอะไรตายครับ
โดนรถชน
โดนรถชนครับโดนรถคันไหนตายชนครับ
คันนี้
คันนี้นะครับอ๋อแล้วเห็นว่าชอบมาสิงตรงจักรยานที่ว่าโดนรถจักรยานชนนะครับไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวไปแชะรูปกับเขาหน่อยนะครับ ครับสวัสดีครับยินดีมากเลยครับที่ได้มาเจอกันในงานนี้นะครับก็
สวัสดีค่ะ
อย่างที่บอกนะครับผีส่วนมากในงานนี้จะ ไม่โดนรถชนตายก็จะเกี่ยวอะไรกับรถนี่นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ มารยาทงามนะครับ โอ้นั่น เป็นผี ที่ดังที่สุดในช่วงนี้นะครับ ก็คือผีลิซ่าครับ กับอันนี้กับเป็น เหมือนจะกินลูกชิ้นนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ หลอนๆในงานนะครับ นี่ครับก็ยังอยู่ที่ ท้ายแถวของบ้านผีสิงนะครับ